เป็นไปตามที่คาดครับผมรายได้ทะลุ 2,000 ล้านไปแล้วในไตรมาสที่ 3 ของบริษัท One Enterprise กว่า 50% มาจากธุรกิจไอดอลครับผมเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้พี่แฮมมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเมื่อหลายเดือนก่อนพี่แฮมเคยทำคลิปนะครับผมที่บอกเรื่องราวเกี่ยวกับงบการเงินไตรมาสที่2นะครับผมแล้วก็รายได้ของ One Enterprise นะฮะอันนี้ถึงไตรมาสที่ 3 แล้วครับผมเป็นไปตามที่พี่แฮมคาดการไว้นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจไอดอลจะต้องเติบโตมากกว่าคอนเทนต์แน่นอนครับผมและเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมในไตรมาสนี้รายได้ของ Idol Marketing นะครับผมสูงกว่ารายได้ของฝั่งคอนเทนต์หรือผลิตซีรีส์และผลิตรายการไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยมีสัดส่วนนะครับผมของธุรกิจไอดอลอยู่ที่ 50% นะครับผมและเป็นธุรกิจคอนเทนต์หรือผลิตซีรีส์เนี่ยอยู่ที่ 48.2% ที่เหลือเป็นการให้เช่าสถานที่เพื่อถ่ายทำซีรีส์และละครต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้เหนือความคาดหมายเพราะพี่แฮมคิดไว้แล้วแหละว่ายังไงไอดอลมาแรงแซงคอนเทนต์แน่นอนในธุรกิจที่ทีวีขาลงแบบนี้ ธุรกิจไอดอลกำลังมาแรงแบบนี้นะครับผมทีนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่าว่าตัวเลขมันน่าสนใจแค่ไหนครับผมกับงบการเงินไตรมาสที่ 3 ของ One Enterprise นะครับผมไตรมาสที่แล้วเนี่ยรายได้เขาทำอยู่ที่ 1,789 ล้านเหลือมา 1,800 ล้านนะฮะแต่ไตรมาสที่ 3 ครับผม One Enterprise ทำรายได้ไปที่ 2,007 นะฮะ2007 ล้านบาทนะครับผมโดยที่หลักๆเนี่ยมาจาก 3 หัวใหญ่ๆ นั่นคือ 1 หัว Content Marketing นะครับผมนั่นคือการผลิตซีรีส์ผลิตรายการต่างๆนะครับผมขายลิขสิทธิ์ซีรีส์แล้วก็รายการต่างๆ ส่วนที่ 2 คือ Idol Marketing ครับผมก็คือเหมือนที่เราดูแลลูกๆหลานๆของเราน้องๆของเราเนี่ยแหละครับผมคือธุรกิจจาก Idol นะครับผมคอนเสิร์ตอีเวนต์ต่างๆ อยู่ในหัวนี้นะฮะและหัวสุดท้ายคือ Production Business นะครับผมนั่นคือการปล่อยให้เช่าสถานที่เพื่อถ่ายทำรายการต่างๆ นั่นเอง ที่มาดูว่าหัวที่ใหญ่ที่สุดนั่นคือ Idol Marketing เนี่ยไตรมาสที่ 3 ได้รายได้เท่าไหร่ครับผมรายได้ไตรมาสที่ 3 เนี่ยของ Idol Marketing นะครับผมอยู่ที่ 996.62 ล้านบาท อีกแค่ 4 ล้านก็1,000แล้วครับผม ซึ่งไตรมาสที่แล้วเนี่ยทำไว้ที่ 805 ล้านบาทนะครับผมบอกเลยว่าเพิ่มมา 200 ล้าน โดยที่เพิ่มมาหลักๆเนี่ยมาจาก 3 หัวเลยนะครับผมนั่นคือ 1 Artist Management ครับก็คือการบริหารจัดการศิลปินนั่นเองนะครับผมโดยรายได้เพิ่มมาจาก 350 เป็น 406 ล้านบาทนะครับผมหลักๆก็คงเดาไม่ยากนะครับผมกว่า 80% น่าจะมาจาก GMMTV แน่นอนนะครับผมเพราะว่าใต้ One Enterprise เนี่ย Artist Management หลักๆเนี่ยก็คือศิลปินจาก GMMTV มากกว่านั้นคือคอนเสิร์ตและอีเวนต์ครับคอนเสิร์ตและอีเวนต์เนี่ยทำรายได้เพิ่มขึ้นนะครับผมจากไตรมาสที่แล้วเนี่ย270 ล้านเป็น 340 ล้านบาทนะครับผมคิดว่าก็มาจาก GMMTV นั่นแหละ ที่สำคัญที่สุดเหมือนที่เราว้าวกันตั้งแต่ไตรมาสที่แล้วครับ นั่นคือ merchandising ครับผม merchandising เนี่ยก็คือการขายสินค้านะครับผมเพิ่มขึ้นจาก 180 ล้านบาทในไตรมาสที่แล้ว เป็น 250 ล้านบาทในไตรมาสที่ 3 นะครับผมเธอการขายลูกๆหลานๆนะครับสินค้าต่างๆที่เราซื้อกันเนี่ยเพิ่มมา 70 ล้านบาท รู้เลยมาจากอะไรครับ มาจากมาสคอตเหล่าลูกหลานของเราแล้วก็คอนเสิร์ตต่างๆ แล้วก็ของขายหน้างานของ GMMTV แน่นอนอ่ะ ขณะที่หัว Content Marketing นะครับผมก็คือการขายลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยการค่าโฆษณาต่างๆที่ทางช่องทีวีเนี่ยรวมกันเนี่ยอยู่ที่ 559 ล้านบาท น้อยกว่าฝั่งไอดอลอยู่ประมาณ 40 ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นการแซงหน้าขึ้นมาแล้วครับผมว่าตลาดไอดอลมันสำคัญจริงๆ กับ One Enterprise ในตอนนี้ ทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วครับ เพราะเหตุการณ์สำคัญในไตรมาส 3 เนี่ยของฝั่ง Idol Marketing เนี่ยทำไมอยู่ดีๆถึงเพิ่มขึ้นจาก 800 เป็น 1,000 ล้านได้ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมก็ในรายงานฝ่ายจัดการของ One Enterprise ผมได้รายงานไว้ว่ากลุ่มธุรกิจเนี่ยประกอบไปด้วย Artist Management ใช่ไหมฮะ Concert Event แล้วก็ธุรกิจขายสินค้านะครับผมซึ่งสินค้าที่ระลึกเกี่ยวกับศิลปินเนี่ยขายดีมากนะครับผมแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตอย่างเห็นได้ชัดนะฮะรวมถึงไอดอลของค่ายเนี่ยก็เติบโตมากๆนะครับผมโดยนักแสดงทั้งหมดนะของ One Enterprise รวมกันกว่า 300 คนเนาะก็เป็นของ GMMTV ไปแบบ150 กว่าคนแล้วนะครับผมซึ่งจับกลุ่มเป้าหมายตลาดสำคัญทั้งในและก็ต่างประเทศนะฮะโดยเฉพาะการต่อยอดธุรกิจเป็นคอนเสิร์ตและก็อีเวนต์นะซึ่งศิลปินที่เขา mention ถึงในไตรมาสที่ 3 นะครับผมได้แก่วินเมทวินนะฮะเจมีไนน์โฟร์ทต้าอู่ออฟโรดนะฮะปอนภูวิน จิมมี่ซีสกายนานิแล้วก็ลูกหมีสัญญา พี่แฮมขอเพิ่มมาหน่อยละกัน เพราะว่าจริงๆมาจาก 4 คู่นี้เห็นได้ชัดเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็น p e r s e n t a Junior Mark นะฮะ William S นะฮะ แล้วก็ Joss Gawin เพราะว่า 4 คู่นี้ก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ในช่วงไตรมาส 3 เช่นกัน ซึ่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมาจากงานโชว์ตัวการเป็น brand ambassador นะครับผมงานพรีเซนเตอร์ต่างๆนะครับรวมถึงคอนเสิร์ตต่างๆที่เราว่ากันไป ขณะเดียวกันครับผมคอนเสิร์ตอีเวนต์ก็ไม่น้อยหน้าครับ เพราะว่าด้วยไตรมาสที่3เนี่ยมีคอนเสิร์ตอีเวนต์อยู่ 84 งานนะเป็นในประเทศ 27 งาน แล้วก็จัดงานในต่างประเทศ 57 งานนะผมมากกว่าไตรมาสที่แล้วอีกนะครับผมโดยเขามีการ mention ถึง 4 เหตุการณ์ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Golden Show Concert นะครับผมรวมถึง Gemini Fourth Awake Concert ต้าอู่ Off Road นะ Love at First Flight นะครับผมแล้วก็ Junior Mark High Rise Fan Con นะครับผมแต่พี่แฮมคิดว่าเขาเติมแค่ 4 ช่องมาทุกงานแล้วพี่แฮมเติมให้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น p e r s e n t a Fan Con นะครับผม William S Fan Con แล้วก็ Joss Gawin Fan Con ก็รวมอยู่ในนี้ด้วยรวมถึงนะครับผม fan party ต่างๆ และตอนจบของทำนายทายทัพก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกัน ยิ่งกว่านั้นคือยังมีการพูดถึงอีเวนต์ในต่างประเทศที่โหเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็น LYKN นะครับผมที่ World Tour นะฮะรวมถึงการที่มี fan meeting ต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นเตนิวที่ไป fan meeting กับโพกซังในช่วงไตรมาสที่3นะแล้วก็มี GMMTV Music Con นะฮะรวมถึงมีน้ำตาลฟิล์มจอสกวิน fan meeting ที่ต่างประเทศด้วยนะครับก็มีการ mention ถึงในฝ่ายจัดการเช่นกัน กลุ่มไอดอลกลุ่มใหม่ที่เติบโตอย่างมากครับผมในไตรมาสที่ 3 และเห็นได้ชัดสุดๆ นั่นคือการเติบโตของมาสคอต GMMTV ที่เรียกว่าเป็น IP และเป็นไอดอลกลุ่มใหม่ได้เลย โดยนำมาด้วยโพก้าซังนะครับผม แล้วก็มี Smile Neona Baby Kingsman และก็ตัวอื่นอีกมากมายนะครับผม ซึ่งว่ารับงานพรีเซนเตอร์มากกว่านั้นคือต่อยอดไปเป็น merchandising คือการขายสินค้าได้อีกด้วยจนทำให้นะครับผมรายได้หัว merchandising เนี่ยก็เติบโตมากเช่นกันนะครับผมโดยหลักๆเนี่ยคือมาจากการขาย photobook ตุ๊กตา เสื้อพวงกุญแจต่างๆนะครับผมโดยเน้นไปที่กลุ่มมาสคอตของ GMMTV โดยการผลิตออกมาแบบ limited edition มีจำนวนจำกัด แล้วก็ทำให้มีคุณค่าต่อการสะสมมากขึ้น บอกเลยว่าขายของเงินฉ่ำมากในช่วงไตรมาสที่ผ่าน และถ้าพี่แฮมขอแตะไปที่ content marketing นิดนึงนะครับว่า ในช่วงไตรมาส 3 เนี่ยมีอะไรที่โดดเด่นบ้างนะครับผมคอนเทนต์และเป็นซีรีส์ยอดนิยมที่สามารถที่จะขายสู่ต่างประเทศได้เนี่ยมีได้แก่ทายาทหมายเลขหนึ่งนะครับผมสลักรักในแสงจันทร์โอ้โหเรื่องนี้ก็มาแล้วดีด้วย รวมถึงผาแดงนางอายนะครับผมแล้วก็มีฆาตกรรมจำไม่ได้นะฮะและอีกหลาย ๆ เรื่องของทางฝั่ง GMMTV ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมทำนายทายทัพนะฮะ Dark Dice Revamp the Series นะครับผมน้องสาวหายนะฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับผมแล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องที่ขายสู่แพลตฟอร์มต่าง ๆ แล้วก็กินค่าลิขสิทธิ์เป็นรายได้เข้ากับบริษัทนะครับบอกเลยว่าน่าดูทุกเรื่อง ฉะนั้นนะคะและทำให้รายได้รวมของ One Enterprise 3 ไตรมาสนะฮะอยู่ที่ 5,260 ล้านบาทนะครับผม โดยนะครับผมมาจากธุรกิจ Idol Marketing เนี่ยกว่า 2,460 ล้านบาทนะฮะ บอกเลยว่าตัวเลขที่สูงมาก ๆ ถ้าเทียบทั้งปีแล้วเนี่ย 3 ไตรมาสอ่ะ Idol Marketing ยังต่ำกว่า Content นะฮะ แต่พี่แฮมมองว่าเดี๋ยวไตรมาสที่ 4 เนี่ยจะเริ่มเห็นชัดแล้ว ว่าสุดท้ายแล้ว Idol Marketing นะครับผมจะนำ Content และการดูแลศิลปิน การขายของ การมีคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นรายได้หลักที่จะนำการขายลิขสิทธิ์ แล้วการขายค่าโฆษณาทางช่องทีวีแล้วนะครับพิจารณาให้ลึกลงไปอีกนะครับผมกำไรขั้นต้นในไตรมาส 3 เนี่ยมีสัดส่วนที่ 24.54%นะหรือประมาณ 748.54 ล้านบาท ลดลงจากปีที่แล้ว 2%กว่านะครับเนื่องจากว่าเขาบอกว่าธุรกิจไอดอลเนี่ยตัว Artist Management เนี่ยหรือการบริหารศิลปินเนี่ยแล้วก็บริหารแล้วก็การจัดคอนเสิร์ตและอีเวนต์เนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงนะครับผมเลยทำให้กำไรขั้นต้นค่อนข้างจะต่ำแต่แลกมากับการที่ว่าเขาสามารถที่จะขายสินค้าได้มากขึ้นจากการที่มีไอดอลและก็มาสคอตต่างๆนะครับผมทำให้รายได้ในหัวเนี่ยเติบโตขึ้นมากเช่นกันรายได้หัว merchandising เนี่ยกำไรขั้นต้นคือสูงมากๆ ฉะนั้นกำไรของไตรมาส 3 ไตรมาสเดียวอยู่ที่ 200 ล้านนะครับแล้วก็กำไรทั้งปีเนี่ย3ไตรมาสอยู่ที่ประมาณ260 บอกเลยว่าตอนนี้หุ้นวันเป็นหุ้นที่น่าสนใจมากๆ ก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมพี่ถาถึงจะบอกว่าให้คุณทีเนี่ยสนใจจะซื้อหุ้นของ One Enterprise ไหมครับผม เพราะว่า GMMTV อยู่ใต้ One Enterprise รวมถึง Change 2561 นะฮะแล้วก็ One Open Label ของต้าอู่ออฟโรดด้วย ซึ่งทั้งหมดอยู่ใน One Enterprise ครับผม พี่แฮมไปก่อนนะครับ